ค่ะ โอกาสนี้นะคะ ในโอกาสที่ อันตรายจากฝุ่น
ตอนนี้ฝุ่นมันแรง
พีเอ็มสองจุดห้า
นะ
ตก
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณครับฝากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
หมายที่หมายจะบอกว่าในเรื่องของพีเอ็มสองจุดห้า
ช่วยช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยัง
ไม่ได้เกิดจากการเผาอย่างเดียว
กลุ่มที่เราทำนาเนาะ
นั่น กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จากมูลนิธิบ้าน
นะครับเรื่องเผานาเผาไร่เผาขยะต่างๆนะครับฝากฝากขอความร่วมมือด้วยนะครับ อ่าได้ดีขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
เกษตรกรทุกท่านคะ ตอนนี้ต้องรณรงค์อย่าไปเผาฟางนะคะ ไม่ใช่ขยะอะไรก็ที่หลีกเลี่ยงได้ก็อย่าไปเผานะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ
อ่า โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ว่ามารณรงค์ครับ อ่าลูกอ่ะ วิธีหมักฟางให้ไวที่สุด มันมันมันเลยช้าหมักฟางก็มีน้ำเออ อันนี้เข้าใจ เพราะว่า
อากาศที่สะอาดปลอดภัยหายใจสะดวกนะคะ ทำให้คนในชุมชนของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
ไม่ธรรมดา
สวัสดีจ้า ผู้ว่าไปเยี่ยมนะจ๊ะ มืองดเผา นะทำนาทำอะไรก็อย่าไปเผาขยงขยะเนาะเออนะครับ ขอความร่วมมือตอนนี้ พี เอ็ม เออกับข้าวทำได้ไม่เป็นไรไฟในเตาไม่เป็นไร ก็ฝากฝากบอกหลาน ช่วยรณรงค์นิดหนึ่งช่วงนี้สถานการณ์ฝุ่นมันแรง